ตอนนี้เรามาที่ตลาดผักแล้วนะฮะ ตลาดผักและตลาดผลไม้ตามฤดูกาลนะฮะ เราจะจอดรถ จอดรถที่ล็อกสิบเก้านะฮะ เข้ามาก็จะมาเจอทุเรียนนะ โอ้ ทุเรียนสุกโลละเก้าสิบ ทุเรียนแตก แล้วก็เบอร์รี่นะฮะ ของกินเยอะนะฮะ อีกไม่กี่เดือนก็จะได้ย้ายกลับนะฮะตลาดผัก สตรอเบอรี่ มะขามหวาน ลำไย ดูของกินนะฮะ ขนมก๋วยเตี๋ยว ค่าเช่าที่แพงนะฮะ แต่ก็ คุ้มอยู่กับยอดขาย ถึงแล้วฮะโซนผัก ล็อกที่ยี่สิบสี่นะฮะจะเป็นโซนพริกฮะ แล้วก็มะเขือเทศ ช่วงเช้าจะเป็นผักใหม่ฮะ จะวุ่นวายหน่อยนะฮะทั้งรถเข็นทั้งมอเตอร์ไซค์ ผักสวยๆทั้งนั้นนะฮะ แล้วเราจะไปซื้อผักชี ที่ร้านประจำของเราครับ ผักชีเริ่มถูกแล้วฮะ แต่เราสั่งสั่งแค่ใบ ใบผักชีฮะ เขาตัดรากขายแยกขาย เขาตัดรากจะได้แพงกว่านะ
เอา ผักชี แล้วเราแบบยัง
เจอคนหน้าคุ้นนะฮะ หน้าหน้าคุ้นคุ้น ผักบุ้งร้อยยี่สิบ
ตัวใหญ่จัง
เราไป ดู เห็ด เห็ดเข็มฮะ มาดูราคาก่อนนะ อันนี้คือโซนตลาด ผักเมืองนาวฮะจะมีพวกเห็ดพวก พวกผักสลัดต่างๆนะฮะ
เอาไปคุยอย่างนี้ เข้ากัน
ผักต่างประเทศฮะผักจากเมืองนอก ส่วนมากส่วนมากก็จะเป็นจีนนะครับ ดูให้แข็งหน่อย เดี๋ยวแครอท
ไปตะไคร้ก่อนนะจ๊ะใส่แล้วนะจ๊ะ
แล้วเราก็จะไปโซน เครื่องเทศนะฮะ จะมีพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูด จะมีพวกกระชายพวกอะไร อันนี้ร้าน สมุนไพรไทยฮะ
ไม้น้ำยานางนี่
น่าจะหนักอยู่ตรงนั้น ส่วนหน่อไม้นะ ดูเครื่องเทศ ไม่รู้ว่าเขาขายหมดหรือเปล่าเยอะมาก
ส่งเลยค่ะ
โซน ผักบ้านนอกนะ ไม่ใช่กล้วยฮะตำกล้วยก็มี มะขาม พุทราพุทราเล็ก
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนเดี๋ยวจะเฮ้ยเอานี้ใส่แล้วหิ้วนี้ดีกว่า
อ๋อทำแบบนี้หรือยังไงไหนไหนทำให้ดูหน่อยดิไม่เข้าใจปากใจปาก
ข้าวโถแล้วก็กะหล่ำ
ทางโน้น ดูตะไคร้กองเต็มเลย ใบตองก็มีนะฮะ ต่อไปเป็นโซนเห็ด เห็ดฟาง เห็ดหูหนู เห็ดนางฟ้านะฮะ เห็ด เห็ดฟางโลละร้อยนะฮะ เห็ดนางฟ้า ต่อไปเราจะไปซื้อกะหล่ำนะ กะหล่ำราคาก็โอเคอยู่นะครับ เต็มที่ยี่สิบบาท สิบสามสิบสอง ใช่ไหม เออต่ำสุดสิบสาม อ่าไหนกันไหนร้านเจ๊นั่นอยู่ไหน เออเออ
ใหญ่อ่ะ ป้าเบอร์นี้หัวใหญ่ ยี่สิบโลค่ะ
ร้าน ลุงกับป้านะฮะ ขายถูก โลสิบบาท เมื่อตัวสิบสองบาทนะฮะ
หัวใหญ่ได้
แล้วตั้งโออ่ะ
ยังไม่มีเลยอ่ะ
เดินย้อนไปโน่นละ
ยี่สิบค่ะ
แล้วเราจะไปซื้อขึ้นช่ายนะฮะ แต่ที่ บางคนเขาเรียกตั้งโอนะฮะ แต่ส่วนมากภาษาตลาดไทยจะเรียกตั้งโอ ตลาดคึกคักนะ ทั้งรถส่งของทั้ง รถผู้ซื้อ ต้องระวังนะฮะดูซ้ายดูขวาดีด้วย น่ารักจัง รถน่ารักจัง เดี๋ยว
สี่สิบ วันนี้มีอกสิบ
ตลาด
ไปรออยู่แถวทางนี้ก็ได้
<coughs> เออหนักเดินไม่ไหวแล้วจะไปรอข้างนอกด้วย อันนี้เขาเรียกว่าฟักแมวนะหรือว่ามะมะระหวานนะ โลละสามสิบ นี่ทำ ต้มจืดหรือว่าผัดใส่ไข่นะฮะอร่อยนะฮะ วันนี้ของเต็มรถเลยนะครับ กะหล่ำยี่สิบห้าโล ถ้าช่วงฤดูแล้งช่วงฤดูร้อนนี่กะหล่ำจะแพงนะฮะ ไปถึง โลละสามสิบสามสิบห้าเลย ช่วงนั้นที่ขายของลำบากมาก
นะคะ ตรงนี้สี่สิบ
อืม
ตรงไหนห้าสิบ
เอาสี่สิบ โอ้ โลละสี่สิบนะฮะ
งั้นโลละสามสิบบาท